สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดนัสรัน ชัมซูดิง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านบางโงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนุยัสมิน เวกาจิ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านบางโงค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอวิธีการทำนาฬิกาน้ำสองนาที วัตถุประสงค์ เพื่อให้ได้เครื่องมือจับเวลาแปรงฟันอย่างน้อยสองนาที สอง เพื่อให้นักเรียนแปรงฟันสะอาดอย่างทั่วถึงช่องปาก อุปกรณ์ ขวดน้ำสองใบ เอาฝาขวดมาประกบกัน ปากกาเคมี แท่งกาว ปืนกาว เทสซีน ไฟแก๊ส คีมตะปู คีมหนีบตะปู และบีกเกอร์
ขั้นตอนในการทำ หนึ่ง นำขวดทั้งสอง ทั้งสองขวด แล้วถอดฝาทั้งสองขวด แล้วนำปืนกาวมายิงรอบๆให้มันแน่น จากนั้นเอาเทสซีนมาพันๆรอบๆเพื่อให้มันแน่น จากนั้นเอาคีมที่หนีบตะปูเผาไฟให้มันร้อน แล้วเอาคีมที่หนีบตะปูมาเจาะฝา แล้วนำบีกเกอร์ใส่น้ำประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร แล้วนำขวด และจากนั้นเอาน้ำที่อยู่ในบีกเกอร์เทลงไปในขวด แล้วเอาปากกาเคมีมาขีดประมาณของน้ำ จากนั้นเอาคีมที่หนีบตะปูมาเผาไฟให้มันร้อนอีกครั้งแล้ว แล้วเจาะข้างๆขวดที่ขีดเส้นไว้
เราก็จะได้นาฬิกาน้ำประมาณนี้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ